ท่านประธานที่เคารพครับผม นายชินโชติ แสงสัง สมาชิกวุฒิสภากลุ่ม 7 ผู้ใช้แรงงานจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประเด็นที่ผมจะขออภิปรายตรงนี้ ผมไม่ติดใจใน 5 ร่าง ที่มีผู้นำเสนอไป แต่มีอยู่ร่างหนึ่งผมอยากทำความเข้าใจ เพื่อให้เข้าใจตรงกันครับ ผมนอกจากเป็นวุฒิสมาชิกครั้งนี้แล้ว อีกสถานะหนึ่งผมเป็นประธานสภาแรงงานแห่งประเทศไทย ในร่างที่2ญัตติที่2ในเรื่องชื่อของคณะกรรมาธิการการแรงงาน ท่านผู้มีเกียรติได้ ขอผนวกชื่อ ในเรื่องของอาชีพอิสระ ลงเข้าไปด้วย ผมเข้าใจในเจตนารมณ์อันดีครับที่ กลัวว่าจะตกหล่นอาชีพอิสระไป ก็เลยเพิ่มเติมมา นอกจากคำว่ากรรมาธิการแรงงานแล้วยังมีเพิ่มคำว่าอาชีพอิสระเข้าไป ผมอยากทำความเข้าใจตรงนี้นะครับว่า จริงๆแล้วชื่อกรรมาธิการการแรงงานหรือกฎหมายแรงงาน หรือกระทรวงแรงงานที่ดูแลผู้ใช้แรงงานอยู่ทั้งประเทศ ได้ครอบคลุมอาชีพอิสระไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านมา เอาชื่อนี้ไปเมิร์จใส่อีกเนี่ยมันกลายเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามองข้ามอาชีพอิสระไปแต่ที่จริงแล้วครอบคลุมแล้ว ในกฎหมายประกันสังคม มันจะมีกฎหมายอยู่3มาตราที่เกี่ยวข้อง กับที่ท่านพูดถึงอาชีพอิสระ มาตรา33คือคนที่อยู่ในโรงงาน เราเรียกว่าแรงงานในระบบ นะครับจ่าย เงินสมทบ 5% ผู้ประกอบการจ่าย 5% รัฐบาลจ่าย 2.75% อีกมาตราหนึ่งเรียกว่ามาตรา39บุคคลเรามาตรา39ก็แปลว่า คนที่อยู่ในระบบมาตรา33มาแล้วไม่น้อยกว่า12เดือน จ่าย ตัวเอง และก็ ไม่มีผู้ประกอบการเราเรียกว่ามาตรา39จ่าย432บาท มาตราที่กำลังเป็นปัญหาในขณะนี้ที่ท่านกับผมคิดไม่ตรงกันก็คือ เขาเรียกมาตรา40มาตรา40ไม่มีนายจ้างไม่มีรัฐคือต้องจ่ายตัวเองทั้ง3ระบบ เพราะนั้น ครอบคลุมอยู่แล้วเราเรียกมาตรานี้ว่ามาตรา40หรือพวกผมในแวดวงแรงงานเราจะเรียกว่าแรงงานนอกระบบ เพราะฉะนั้นผมขอยืนยันว่า ไม่จำเป็นต้อง เอาคำว่าอาชีพอิสระหรือแรงงานอิสระมารวมอยู่ในคณะกรรมการการแรงงานเพราะของเดิมนั้นครอบคลุมอยู่แล้วครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับเป็นความรู้ใหม่ ต่อไป